มาดูอีกหนึ่งคู่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เป็นด้านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลท่านเป็นผบ.ตร.นะคะ ท่านพูดถึงกรณีพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์หนึ่งในลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กค่ะ ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผบ.ตร.เอง ในฐานความผิดปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบก็คือมาตรา 157 เรื่องนี้ผบ.ตร.บอกว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ ยังไม่เห็นร่างคำฟ้อง แต่เท่าที่คุยกับบิ๊กโจ๊กการฟ้องไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคดีเว็บพนัน หรือการโยกย้ายพลตำรวจตรีนำเกียรติ แต่ว่าทางนี้อยากให้นักข่าวไปถามเรื่องนี้กับผู้ฟ้องเองด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วผบ.ตร.ก็คงจะอยากรู้
ครับ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันแน่นะคะ
ผบ.ตร.บอกต่อนะว่าในวันนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยเป็นผบ.ตร.นะไม่มีความจำเป็นจะต้องไปชกกับใครองค์กรเนี่ยมีวัฒนธรรมมีอะไรก็ต้องมาคุยกันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าจะสู้ก็ขอให้สู้ด้วยงานสู้ด้วยเรื่องข้อเท็จจริงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็โดนมาเยอะ แล้วที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยบอกว่ามีตำรวจยศใหญ่คดีเว็บพนันที่เป็นอีแอบไม่ยอมออกมาเคลื่อนไหวเองให้ผู้ใต้บังคับบัญชาออกมาชี้แจงตลอดผบ.ตร.บอกนะยังไม่รู้ว่าใครนะเป็นอีแอบนะแต่ที่แน่ๆใครเจ๋งเนี่ยก็ต้องเก็บไว้นักเลงอ่ะเขาไม่ตอบโต้กันเพราะว่าองค์กรมันจะเสียหาย
ค่ะ
หากพนักงานสอบสวนนี่มีข้อมูลก็ใช้ข้อมูลไม่ต้องมาโชว์บิ๊กโจ๊กไม่ผิดก็คือไม่ผิดย้ำว่าวันนี้ยังบริสุทธิ์อยู่ 100% ไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาและบ่ายวันนี้จะเรียกทุกคนเนี่ยมานั่งคุยกันเพราะหากตำรวจยังทะเลาะกันจะออกคำสั่งว่าการให้ข้อมูลข่าวสารให้ตั้งโฆษกขึ้นมาให้มีการกระจายข่าวทีเดียวไปเลยจะได้ไม่ต้องมาตอบโต้กันแบบนี้ไปฟังเสียงผบ.ตร.กันฮะ
ค่ะ
มันไม่ได้เรื่องการเจรจา
ท่านรอง ท่
พี่ต้องนั่งคุยกันคือเรื่องของการให้ข้อมูลข่าวสารหรือการตอบโต้กันน่ะมันไม่ได้มีผลดีกันเลยใครเจ๋งก็เก็บไว้เด็กของแท้มันต้องมาพูดอ่ะพี่ถามหน่อย
านจะอธิบายเรื่องอะไรไหม
นักเลงเขาไม่พูดกันหรอก แต่นี่มันต่อโต้กันไม่เอานะองค์กรเสียหายพนักงานสอบสวนมีข้อมูลก็ข้อมูลยังไม่ต้องมาโชว์พี่โจ๊กไม่ผิดพี่โจ๊กก็คือไม่ผิดทุกวันนี้พี่โจ๊กยังบริสุทธิ์อยู่ 100% ยังไม่มีการแจ้งข้อหาน้องต้องเข้าใจอย่าเอาไอ้ที่มันลอยอยู่มาจับมาชนกันพวกเราช่วยกัน
ท่านเห็นทั้งสองคนโต้ตอบกันในฐานะท่านเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยท่านสะท้อนใจไหมว่าประชาชนเขารู้สึก
วัน พี่เนี่ยไม่ใช่ไม่คุยเพราะถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วพี่น้องประชาชนจะมั่นใจยังไงตำรวจมันยังทะเลาะกันเลยเนี่ยพี่ก็เรียกกันเรียกมาไม่ได้เรียกพี่คุยกันก่อนมาทีแล้วแต่ตอบโต้อย่างเงี้ยไม่ถูกเดี๋ยวพี่จะออกเป็นคำสั่งเลยการจะให้ข้อมูลข่าวสารคุณมีอะไรคุณตั้งโฆษกขึ้นมาเลยหรือรายงานพี่ขึ้นมาแล้วออกให้โฆษกออกดีกว่าน้องมาที่เดียว one stop service ที่นี่
คือการนั่งแถลงของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้เนี่ยนะหลายคนก็จับตาดูท่าทีของบิ๊กโจ๊กว่ามีอารมณ์แล้วก็พูดหลายคำที่ค่อนข้างจะดุเดือดคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดออกมาชัดเจนว่าพูดถึงผบ.ตร.ก็ตามแต่สุดท้ายพอลูกน้องคนสนิทของบิ๊กโจ๊กเนี่ยมีการไปแจ้งความเอาผิดกับทางผบ.ตร.เอาหลายคนก็บอกว่าใช่หรือเปล่าใช่แน่ๆแล้วเมื่อกี้ดูเสียงสัมภาษณ์ของผบ.ตร.เอาจริงๆก็มีอารมณ์เหมือนกัน
ค่ะ คนก็นึกว่าดีกันแล้วอ่ะเพราะว่าตอนนั้นที่มีเรื่องของตอนไปบุกค้นบ้านก็เห็นไปพูดคุยกันน่าจะรู้เรื่องแล้วแต่นี่ก็เหมือนไฟมันจะปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมต้องจับตาดูนะคะ
นั่งกินข้าวกันแล้วนะ
คือหลังจากที่ผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ค่ะทีมข่าวสำนักข่าวไทยของเราก็เลยต่อสายโทรศัพท์หาบิ๊กโจ๊กนะคะถามว่าบิ๊กโจ๊กทราบหรือยังว่าในช่วงบ่ายนี้ผบ.ตร.จะเรียกคุยเรียกประชุมตำรวจในช่วงบ่าย คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานนะคะแต่หากผบ.ตร.สั่งมาก็คงต้องปฏิบัติตามและพร้อมจะไปพูดคุยแต่ต้องเป็นการคุยกันด้วยดีไม่ใช่การเล่นกลนะเพราะว่าการเล่นกลต้องยกให้เป็นหน้าที่ของนักมายากล ไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจ อันนี้มีนัยยะอะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะขณะที่รองเต่าค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกแค่สั้นๆบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากผบ.ตร.ให้เข้าพบเป็นไปได้ไหมว่านักข่าวของเราโทรไปถามบิ๊กโจ๊กกับรองเต่าเร็วไปหน่อยผบ.ตร.
ครับ อ๋อ
ยังไม่ได้ต่อสายเดี๋ยวรอดูช่วงบ่ายวันนี้จะมีการพูดคุยกันและจะมีทีมโฆษกออกมาตั้งโต๊ะแถลงเป็น one stop service ได้แบบที่ผบ.ตร.บอกหรือไม่
ใช่ครับ